สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามาอัปเดตกันนะคะ พามาอัปเดตดูสวนกัน นี่จ้ะ มันนี่ก็มีกุหลาบนะจ๊ะเนาะ ปีนี้กุหลาบออกแล้ว แล้วบอกว่าเขามีต้นอย่างแน่ ปีนี้มีผลผลิตอย่างแน่นะจ๊ะเนาะบักเขียบไปบ่ทันได้ออกเนาะจ๊ะเนาะบักเกาะต้นนี้ก็บ่มีหน่วย บักอีหุ่มก็มีดอกมีหน่วยผสมกันไปจ้ะบักอีหุ่มเขาเนาะ แต่ว่าบักพีราบักทับทิม ออกเยอะเลย ปีนี้ปีบางหันได้กินสามหน่วยเนาะจ้ะเนาะนี่ พวกนี้สิอยู่หน้าบ้านเฮาเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะ บักซิดาขี้นกจ้า ปีนี้ดกนะจ๊ะเต็มเลยนั่นนะเป็นนะเป็นปุ่มเป็นพวงนะจ๊ะ รอได้เลย แล้วเราก็มีอะไรเอ่ยดูสิคะ อะไรเอ่ยรถมาเหยียบหลังกันซะ ดูกันหน่อยจ้า กล้วยน้ำว้าไทยนะจ๊ะ อุ้ยสมบูรณ์แฮงอีพ่ออีแม่ข่อยเอ่ยมึงดูพุ่นน่ะ จะเป็นมันหน่วยใหญ่หน่วยงามแต่เบิ่งแค่ปีมันโลดเนาะจ้ะเนาะแต่ตะปีกล้วยนี่ก็ใหญ่แฮงจ้ะ ออกสองต้นนะจ๊ะออกสองต้นข้างหน้าเลยดู อุ้ยสะอ่อนแฮงจ้ะ ทีละต้นกล้วยหนูจ้ะหนูตัดมันทิ่มต้นหยุดโอยไอ้อยู่ตรงกลางเนาะจ้ะเนาะ เถารู้สึกว่ามีประโยชน์ไอ้นั่นเนาะ อันนี้ก็ต้นบักซีดา อันนี้ก็ต้นฝรั่งอีกนะจ๊ะกำลังออกลูก อันนี้มะม่วงจ้ามะม่วง มะละกอ อันนี้มะละกอพันยาวนะจ๊ะ ติดแล้วหนึ่งลูกจ้าต้นนี้ แล้วก็มีบักนาวจ้ามะนาวเราดกมากปีนี้เนาะจ้ะเนาะปุ่นเต็มเลย โคโรเคเรพูดนะจ๊ะนี่ มะนาวปีนี้ดกมาก แล้วแบบอยาก อวดมากที่สุดเลยคือลูกพลับนะจ๊ะปีนี้ เต็มต้นนะจ๊ะดูกิ่งนี้สิคะมีแต่ลูกพลับ อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยไผอยากลูบท้องไปถ่านแล้วเด้อจ้ะเด้อพี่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  มีดกกระดอกกระเดียจ้ะปีนี้หนูบ่ตัดไปมันเนาะจ้ะเนาะหนูปล่อยให้มันขึ้นสูงๆเลย มึงกิ่งนั่นดูปุ่นอ่ะแม่นเบิดนั่นมีแต่ลูกพลับเป็นลูกพลับพันหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่อย่าฝ่าไล่ตากันนะจ๊ะบักเกาะจ้าบักเกาะเขากำลังออกหน่วยจ้า อืมอันนี้เป็นพันหน่วยปุ่มๆเนาะจ้ะเนาะปุ่มๆกรอบๆไอ้ทั้งหน้าหันก็สิเป็นพันหน่วยยาว อันนี้ก็หน่วยยาวจ้าอันนี้ก็เป็นพันลูกยาวนะจ๊ะน้องหูน้ำมาดึงของหนูวันนี้แม่มาปิดต้นมาก่อนปิดหน่วยบักเกาะแม่เป็นตะสับงอกขึ้นอย่างนี้ จำปาบอกเขาเอิ้นนะ ไม่สนใจจะดอกไม้ <laughs> อันนี้คือต้นบักซีดาเฮาที่ว่าดกๆปีบางหันละจ้ะนี่ แมนเบิดเลยนะจ๊ะเนาะแมนเบิดเลย ต้นบะเกาะก็มีอยู่ทุกที่ ไอ้บักพริกดอกจ้ะอืมนี่ก็บักเกาะอีกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บักเกาะอีกจ้ะต้นนี้มันอยากพอแดดเนาะจ้ะเนาะมันก็จะขึ้นไปสูงๆเนาะจ้ะเนาะเอาบันไดไต่ขึ้นเอาเราจะขี่เฮลิคอปเตอร์เก็บเลยภาษาว่าบักเกาะเนาะจ้ะเนาะ นี่ต้นขาเรียวๆคือเจ้าของบ้านนี่แหละ นี่อันนี้กำลังออกอตอกเอาเนาะไอ้แยะออกมาเนาะจ้ะเนาะอันนี้ อืม อันนี้หนูตัดต้นบักพริกออกไปจ้ะนี่พริกเก้าปีก่อนนะจ๊ะเนาะตัดทิ่ม จงไว้แต่ต้นนั้น บักขามเทศจ้ะ ต้นขามเทศเฮานะจ๊ะเนาะบักเกาะอีก เดี๋ยวก็นี่จ้าอันนี้พวกเป็นพวกผักลงไม้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผุดดอกไม้เบิดเลยจ้ะดอกไม้อันนี้ซื้อกระถางมาห้อย ดอกไม้ดอกไม้ อันนี้บ่แน่ใจดอกไม้หรือผักน่าสิเป็นดอกไม้เนาะจ้ะเนาะนี่ก็น่าสิดอกไม้ บ่แน่ใจจ้ะอันนี้บักอึจ้ะ พร้อมแกนนี่ นี่เกิดแล้ว วานใหม่วานเก่านี่น้ำกันเบิดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะบักส้มโอเฮา บักส้มโอบักส้มโอ เด็ดลูกมาเล่นจ้ะ <laughs> มาพอกับลูกให้ daddy <laughs>
Go down, go down.
ขึ้นไปนั่งใน บ้านลูกเต็มอุยุ นี่จ้าพุทราจีนเฮา นี่เด้อจ้าเด้อผู้ใดที่สิบ่ผู้ใดที่บ่เคยเห็นว่าบักพุทราจีนมันออกจังไดจ้ะ มันสิออกใบออกมาแล้วไอ้ไอ้ดอกมันสิขึ้นมาพร้อมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็สิเป็นดอกเป็นดอกจังซี่เวลาดอกหล่นมันก็สิเป็นหน่วยนะจ้ะเนาะมันก็สิเป็นสายเป็นปุ่มเป็นพวงจ้ะ นี่ปีนี้หนูบ่ตัดทั้งรังทุกเที่ยหนูมักตัดกิ่งตัดหยังมัน ปีนี้สิปล่อยให้มันดกๆนะจ๊ะเนาะปีนี้สิขายจ้ะ อันนี้บักส้มน้อยจ้ะควนขวดน้อย อันนี้ต้นบักส้มใหญ่ฮะพอจ้ะลูกน้อยๆเต็มจุ่มกุมพอจ้ะ ดอกล้นหมดละ อืม ไม่ให้เบิ่ง อันนี้คะน้าหนูจ้ะเอาในวานเหรียญหรือซื้อในมันในมันเหรียญเนาะจ้ะเนาะเห็นปะ ญาติกินกันกับนนเนาะจ้ะเนาะนี่อันนี้คะน้านะจ๊ะคะน้าไทยจ้ามีเห็ดพร้อมผลตะแกรงแซ่บบ่อุ้ยเห็ดตายเบี้ยแน่น่ะ งามคัก เห็ดตายเบี้ยนะคะอย่าคิดจะมารักเก็บเห็ดกันเด้อ ไอ้พวกนี้ก็เน็บหอมเน็บยังไว้เลยกินเนาะจ้ะเนาะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่จ้ะ นี่ อันนี้ต้นมะเขือพวงมะเขือพวงอยู่นอกบ้านนะจ๊ะกับตะไคร้ อันนี้หญ้าดอกจ้ะบ่ได้ลกขี้ข้านนะจ๊ะเนาะขี้ข้านคำหัว อันนี้ต้นใน อิหยังก็เขาเอิ้นนะ หมักอีหยังก็ แก้วมังกรเออนี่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 แก้วมังกรเนี่ยแดงนี่จ้านำเสนอแปลงผักใหม่เรา งามมากขอบอกจ้ะ อันนี้กะเพราไทยนะจ๊ะเนาะกะเพราไทยเบิดเลยได้นี่กะเพราไทยเบิดเลยแต่สะออนบ่พูนนะ อันนี้ก็เป็นคะน้านะจ๊ะเนาะอุ้ยงามคักจ้ะคะน้าคะน้า แล้วก็ปลูกบักทั่วซีรีอยู่ทางหลังเนาะจ้ะเนาะพวกทั่วปีทั่วฝักเหยาพุ่นน่ะแม่นเบิดเลย ยาวไปฮอดพุ่นจ้ะทั่วปีทั่วฝักเหยาเบเฮ็ดอันนี้ไว้ให้มันไตเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักบวบฝรั่งจ้ะซูกินี่จะแม่นมันใหญ่ไว้มีสามต้นออกดอกเลยเนาะจ้ะเนาะ ขี้เคียขี้เคียจ้ะขี้เคียมะเขือเทศ ออกดอกแล้ว กะหล่ำจ้ะ กะหล่ำมีสองต้นอันนี้กะหล่ำนี่หนูซื้อต้นมันมาเนาะจ้ะเนาะซื้อมาแต่ต้นน้อยๆจ้ะนี่ เอามาลง เอามาลงไว้ไงไว้ไว้ อืมให้เบิ่งน้องนะ ห้องกากาคือน้องนะ นี่จ้ะสิให้เบิ่งบักขี้เคียเฮา บักขี้เคียนี่กูหนูก็ซื้อมาสามต้นเนาะจ้ะเนาะหนูซื้อมาสามต้นซื้อมาต้นน้อยๆจ้ะนี่หนูเอามาลงไว้แป๊บเดียวจะก็ได้กินเห็นบ่ บ่ต้องว่าปลูกบ่ได้เนาะจ้ะเนาะปลูกหยังก็ได้กินเห็นบ่บักพริกหนูก็ซื้อต้นมาต้นน้อยๆนึงหนูเพาะไว้บ่แม่นน้อยๆ อันนี้อันหนูเพาะจากเมล็ดด้วยนี่จ้ะเดี๋ยวไปที่นี่มันอยู่ในกระถางหน่อยหนูเลยใหญ่มาลงไปอีตู้จ้ะ อันนี้กะเพรา อันนี้กะเพรานะจ๊ะกะเพราตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ เอาเอาออกจากกระถางมาลง ไอ้นี่อันเขาเอิ้นกะหล่ำดอกสีม่วงจ้ะ นี่พริกอยู่ข้างหลังอ่ะจ้ะพริกออกดอกหมดแล้วแล้วก็มีพวกถั่วเนาะจ้ะเนาะที่ติดหัวอยู่หั่น อันนี้กะเพราควายจ้ะที่เผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะอู้สุดสาดดีขึ้นอย่างนี้ เบิ่ง ใบชะพูหนู ชะพูก็สวยปีนี้หนูปลูกถั่วหลายหลายจ้ะนี่หนูเอาในมายัดไว้เกิดถั่วนี่ปลูกง่ายจ้ะอันนี้ถั่วลันเตาจ้ะถั่วลันเตาออกดอกแล้วนี่ ถั่วลันเตาออกดอกแล้วจ้า ถั่วลันเตาปลูกหลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ไอ้พวกนี้หนูว่านไว้ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เนาะจ้ะเนาะ celery อันนี้ผักอีตูจ้ะผักอีตูเนาะจ้ะเนาะใบแมงลัก คะน้าจ้ะว่านไว้เนาะ อันนี้ก็คะน้าที่เราหว่านไว้เนาะจ้ะเนาะ กำลังงามเลยจ้า celery จ้ะ celery อันนี้ก็ผักอีตูจ้ะผักอีตู ผักอีตูได้กินแต่น้ำไม่ได้กินยากินหยังหรอกจ้ะ กะเพรา อันนี้กะเพราจ้ะนี่มีกะเพราแดงกะเพราเขียวผสมกันผักอีตู อืมพวกนี้หวานหมดเลย กระถางน้อยๆหนูเก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักบวบเอ ของฝรั่งไหมจ้ะโอ้บ่แม่นบักบวบเขาเอิ้นฟักแมวจ้ะฟักแมว ซื้อมาแต่ตลาดมันแตกนอนเนาะจ้ะเนาะพี่เพิ่นให้มาหนูก็เลยเอามาลงจ้ะ บ่มีหอต้นสลัดหรือเห็นเบิ่งอันนี้สลัดแต่ปีบางหันเด้นี่ มันในมันเหียเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้ก็ต้นพุทราจีนเราอีกต้นเนาะจ้ะเนาะพี่ ดกคักอุ้ยปีนี้ ปีนี้บ่ต้องเว้าเลยจ้ะ ขายก็รวยปีนี้เบิ่นดิ นี่จ้า ขากล้องบ่มีจ้ะจับโทรศัพท์ไทย อันนี้บ้านน้อง Nuna จ้ะ ลูกอีกผู้หนึ่งหนูเฮียเนาะจ้ะเนาะหลุดออกจากท้องแล้วนี่ปุ๊ดบัดนึง ยางมายางมาหลุดปุ๊ด Hi slide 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 Okay, your daddy there. Slide. ดู <laughs> เกือบกับบ่ใส่วิ่งมากุก อืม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 เกือบกับบ่ใส่เพื่อน Bye baby อืม จะตะไคร้ ตะไคร้หนูซื้อมาจากตลาดเนาะจ้ะเนาะเอามาแช่น้ำไว้ให้มันแตกหากให้มันแตกหากก่อนแล้วค่อยสิไปเอาลงขี้ดินเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นก็ต้นมะองุ่นจ้ะซื้อมาปีบางหันเอามาเปลี่ยนกระถาง อันนี้ต้นใบมะกรูดฮาว อันนี้ต้นมะกรูดหนูด้วยนี่ นี่พอได้กินจ้ะพอได้กินเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดได้ก็มาเอารถจ้ะ นี่ใบ ใบแมงลักเต็มเลยเด้อ ไอ้นี่ไอ้ไอ้ บ่แน่ใจว่าเป็นพวกบรอกโคลีหรืออีหยังหรือเปล่าหรือว่า หนูบ่แน่ใจเนาะจ้ะเนาะวานวานไป บักขี้เคียจ้ะเอาบักขี้เคียมาบีบเห็นบ่น่ะบีบในมันลงไป อืม ขี้เคียเนาะจ้ะเนาะ บักขี้เคียบักพริก อันนี้บ่แน่ใจว่าหว่านหยังไว้เนาะจ้ะเนาะบ่ทันได้ขึ้นจ้ะ ผี อันนั้นอันข้างบ้านป้าจ้ะเราตัดต้นกระถินใหญ่ๆออกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ละมุด นี่กระถินหนู ยังตัวนี้จ้ะอันนี้ผักหวานไหมจ้ะ อันนี้บักทั่วจะเห็นบ่เอาในมันนะเอาในมันสุบไว้ขึ้นมาแล้วจ้ะ อืม ผักบุ้งจีนจ้ะนำเสนอผักบุ้งจีนนะจ๊ะ เอานิ้วเฮ็ดเป็นหูเป็นหูแล้วก็เสียบเสียบลงไปแล้วจ้ะเป็นไดได้กินบ่อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยบ่ต้องไปซื้อเนาะจ้ะเนาะ นี่ผักบุ้งจีนปลูกไว้สามกระถางสี่กระถางจ้ะกับกระถางนี่ ผักบุ้งจีนมีสี่กระถาง ไอ้นี่อันดอกไม้จ้ะดอกไม้ที่มันเป็นคือหัวหอมเอาหัวมันฝังไว้เดี๋ยวปีหน้ามันก็ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ไอ้นี่อันถั่วจ้ะหนูก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นถั่วหยัง ในมันหน่วยแดงๆใหญ่ๆอันนี้ตำลึงตำลึงเนาะจ้ะเนาะ อืม บักพริกจ้ะ บักพริก หวานๆไว้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่ต้องรีบจ้ะ นี่อันนั้นถั่วลันเตานั่นน่ะจ้ะ ถั่วลันเตากับถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวสิอยู่ด้านนี้เนาะจ้ะเนาะ ถั่วลันเตาสิอยู่ด้านนั้นหนูหว่านจากในเพาะเองทั้งนั้นเลยจ้ะเอาในสุบลงดินเลยเนาะจ้ะเนาะ ถั่วลันเตาออกดอกแล้วเด้นี่เห็นดอกมันบ่นานขาวๆนั่นจ้ะ ถั่วลันเตาออกดอกแล้วนะคะ เซเลอรี่ก็ปลูกเองจ้ะเอามาเหน็บ แม่ให้ลาวแม่ละแม่คนลาวเอาวัน ต้นให้เนาะจ้ะเนาะเอาหากหนูก็เลยเอาหากมันมาลง เลดี้ในมันเหีย เกิดแล้ว ตะไคร่มันเหน็บไปก็แตกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันนี่หนูสิพาไปเบิ่งไอ้ต้นถั่วกับต้นนั่นตำลึงเนาะจ้ะเนาะอยู่หน้าบ้านลืมมาให้เบิ่งโอ้นี่เอามาจากบ้านหมู่ อันนี้ต้นดอกไม้ อันนี้ต้นบักกอกจ้ะต้นบักกอกนี่นี่นี่ บักกอกเนาะจ้ะเนาะเสียไปไว้เสียไปลงดินบ้านย่าจ้ะ ไอ้พามาเบิ่งหม้องนี้ลืมเอาให้เบิ่ง อันนี้ดอกดอกมะลินะจ๊ะเนาะมะลิวันแม่จ้ะงามงามมันถึกฝน อันนี้บักถั่วฝักยาวนะจ๊ะเนาะถั่วฝักยาวถั่วปี แล้วก็มีบักเขียเปาะน้ำจ้ะเอาไหนมันลงเราถึงนึกว่ามันไหนมันบ่ขึ้นว่ามันมันบ่เกิดหนูก็เลยเอาไหนบักถั่วมายัดลง บักถั่วก็เลยเกิดซ้อนกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็บักถั่วเหมือนกันจ้านี่เอาไหนมาสุบสุบไป ไอ้อันนี้อัน บ่แน่ใจคือสิแม่นผักอีตูละจ้ะอืม อันนี้เอามาตั้งไว้หน้าบ้านดอกจ้ะ มันมีกบพร้อม กบกะสิเอาไปอ้อมมือใดกะลิตนโอ้ยหัวหักมันเนาะกบกะได เออหัวแดกซ้ำ อันว่าสิตัดใบตองหมกกบแม่นะจ้ะมื้อแลงอาหารแลง เดี๋ยวอีกอะ ถั่วเฮาโอ้ยสนุกกินนะจ๊ะเนาะปักถั่วปีนี้นี่แม่นบัดเลย อันนี้บักเขียนี่บักเขียมาเกิดอยู่น้ำ อันนี้ตำลึงจ้ะตำลึง ตำลึงนี่ก็เพาะเองจ้าเอาเมล็ดลงนี้ ต้นเกิดแล้วนะจ๊ะเนาะตำลึงตำลึง เก่งบ่จ้ะเก่งบ่ อีเฮามาส้มต้นกล้วยอีก เบิ่งนั่นนกมันมาเฮ็ดหังอยู่ใต้อันต้นกล้วยคือสิบ่เห็นหรอกเนาะจ้ะเนาะสะท้อนแสง อือ โอ้ยเหลียใจเนาะจ้ะเนาะ คนอีหยัง ผู้งามเรายังปลูกของงามอีกผู้นี้ย่อง <laughs> ปลูกบ่ปลูกกันย่องเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าปีกล้วยเฮา เอาออกก่อน ไปเฮ็ดเลียลอยน้ำ โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อังป้าป้า <laughs> ป้าทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะเนาะ เรียกแต่ละทีป้าตกใจทุกที ป้าทำความสะอาดบ้านนะคะ มานั่งเฝ้ากล้วย <laughs> อุ้ย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าไทยเนาะ น้ำ น้ำว้าไทยไม่มีเม็ด ไส้ไส้หวาน ปะ ไม่มีเม็ดอันนี้เป็นแบบบ่มีไนเนาะจ้ะเนาะ ป้าให้ต้นมา นี่อันนี้มาจากบ้านป้าด้วยต้น ตอนตะกี้ป้ามีต้นกล้วยอยู่หน้าบ้านป้าเอาออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ออกออกสองปีข้างกันอู้สะออนอะไรจ้ะ สะออนแฮง อันฝรั่งกับเหมือนเหมือนหนูสิเขียนป้ายใหญ่ๆมาตั้งไว้นี่อยู่อันย่างมากับมาฮือมาเปิดมาดึงหัวปีเฮาเล่นโอ้ยก็สิว่าดอกไม้จ้ะเนาะฝรั่งกับผีบ้าเด้อเดี๋ยวนี้ นี่จ้ะเฮ้ยบักสีดาอวดแล้วอวดอีกนะจ๊ะเนาะ อยากอวดอะไรจ้ะ นี่ ทับทิมเฮา ดอกไอ้ มะรุมมะรุม พี่หน่อยอีหุ่มเขาอีกอะ อันนี้ต้นทุเรียนเทศด้วยนี่จ้ะนี่ ต้นทุเรียนเทศจ้ะแต่ว่าบ่ทันได้กินหน่วยดอก ต้นมะอีหุ่มใหญ่ๆนั่นอยู่หน้าบ้านป้าจ้ะ เห็นบ่นั่น เห็นบ่ป้าจ้างอันป้าจ้างคนสวนมาตัดจ้ะเพราะว่าสิเห็นมันโปร่งใหม่งามๆนั่นจ้ะเนาะ ตัดแล้ว อันนี้ก็สิเป็นพวกสวนบ้านป้าดอกจ้ะ ป้าก็มีบะเขือเปราะจ้ะปลูกบะเขือเปราะไว้ปลูกกัน สะระแหน่ไว้เห็นบ่นั่นสะระแหน่บ้านป้า บะเขือนี่ บะเขือออกดอกแล้วบะเขือเปราะไทยเขานี่ล่ะจ้ะ หญ้าสูงก็บะเขือแล้วล่ะ อันนี้ตำลึง ตำลึงบ้านป้า เนี่ย ไอ้ตำลึงเนี่ยนี่ ตำลึงตำลึง ตำลึงมะลึงตึงโป๊ะ บ้านป้าก็มีของกินหลายจ้ะอีกจักหน่อยแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่ นี่มีกระเทียมกระเทียมหมูเอามาให้เนาะจ้ะเนาะบ้านเขาปลูกจ้ะเขาปลูกหลายๆนี่แหม มีแต่หัวงามๆแหมนี่ แม่นเบิดเนี่ยจ้ะ หนูบ่ฮู้สิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหนูบ่กินกระเทียมดองกินบ่เป็นอันนี้ก็ในผักหมูให้มาจ้ะ จักว่าในหยังแน่เนาะจ้ะเนาะนี่ ในเขาเก็บไว้จ้ะเขาปลูกผักหลายๆผักอีตู้พวกหยังหมู่นี่ล่ะ ไอ้นี่ก็สิเป็นอัน ทั้งในดอกไม้แน่ ทั้งอัน บล็อกในบรอกโคลีนะจ๊ะเนาะหลายๆนี่หนูว่ามีหมองปลูกจ้ะ หนูต้องไปหาซื้อกระถางเพิ่มอีกนะจ๊ะเนาะ Luna, what you doing? Uh oh. Uh oh.
Sorry, Mommy.
It's okay. Sorry, mommy ว่าสัญญาณถึงได้ No, no, no. Don't take it. No, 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 no. Go, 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 go. Mommy close door. Go, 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 go. Go slide. Run. เฮ้ยแต่ใน บ้านแนวน้ำสีดจ้ะ ปลูกมาแต่แล้วเมื่อวานนี่นึงเนาะ อีตูอันนี้บ่อีตูตั้งแต่ปีว่างหันจ้ะ สิพาไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ นอนอยู่ในอันบ้านลูก <laughs> อ้ายบ๊าบา
We clean house. Leave us alone.
เอ้ยนอนอยู่ในเฮียนลูกเต็มปูลูกเงืดไหลยังมา หาแกงเห็ดดีกว่านะจ๊ะเนาะต้ม เฮ้ยกะน่าใบซอยบัดได้กินมาเนาะเนาะเนาะ อืม ผู้ใดอยากเบิ่งวิดีโอยัง พิมพ์เม้นต์มานะจ๊ะ เดี๋ยวสิทำให้ดูจ้า อันนี้อะโวคาโดพดไอ้เพาะจากหน่วยได้นี่เพาะจากเมล็ดได้นี่เอาเมล็ดมันลงไปนี่ มีอีกเมล็ดหนึงอยู่จ้ะมื้อนี้กินอะโวคาโดนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิเอามาลงกันอีกใส่อีกกระถางหนึงจ้ะหอมนะจ๊ะจะไปซื้อกินให้มันเสียเงินจ้ะกินแล้วก็เอาหากเอาต้นมันแช่น้ำไว้หากออกก็เอามาลงนี่จะเห็นว่านี่ เป็นมึงนู่นนี่ซื้อมาจากตลาดนี่นะอยากก็ยังบอกออกอยู่ เสียบเสียบยัดลงไปแล้วจ้ะได้กินอืมสิอวดแปลงผักอีก อวดจากสิบรอบก็ได้แล้วเนาะอืมมันกระทินมันกระทินหนูก็ออก นี่แล้ว อันนี้ตะไคร่หนูอีกหรอกนี่ อันนี้นอกนอกบ้านนะจ๊ะเนาะ ไอเป็นหลังบ้านของคนนั่น แต่ว่าเพิ่นบ่ทำความสะอาดเอาหนูก็งึดอยู่จ้ะหนูน่ะสิไปทำแต่หม่องของเจ้าของนี่ล่ะเด้บักกะทินหนูเกษตร เกษตรออกหน่วยแล้วนะคะนี่เกษตรเขาออกหน่วยแล้วเพิ่นมึงบอกพุทราจีนเฮาดูเหลียใจนะจ๊ะเนาะหน่วยดกคักปีนี้สิดกกว่าปีว่างหันอีกอืมกะหล่ำดอกบ่แม่นลักออกดอกแล้วบ่คือเป็นปูรูแล้วนะโอ้มันห่อแล้วนั่นน่ะอุ้ยออกแล้วอุ้ยออกแล้วออกแล้ว ไปทางนี้บ่ได้ซะแม่มัดไว้เดี๋ยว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 สิพาไปส่องไอ้พวกนี้อั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไล่ตากันนะจ๊ะเด้ออย่าเฝ้าไล่ตากันหนูสิบ่ตัดจ้ะวิดีโอหนูถ่ายแล้วหนูลงเลยนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอื้อมีหม่องย่างบ่เหยียบไปน้ำแปลงผักแปลงอย่างนี้ละจ้ะตึ๊บเออโอ้ยล้มซะเนาะนี่นี่นี่สิให้เบิ่งว่ามันห่อแล้วว้ายกระหล่ำดอกออกแล้วอ้ายกระหล่ำดอกออกแล้ว อันนี้เด้อืมอันนี้บ่ทันได้ออก อันนั้นออกแล้ว อันนั้นห่อแล้วโอ้ยอ้ามีฮอดหนอน เห็นบ่น่ะหนอนเขียวๆนั่น บอกแล้วว่าปลอดสารพิษของแท้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิล้มจ้ะเดี๋ยวสิล้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยออกมาก่อนอ้ายอันนี้สิเอาปลูกกันผัก ปลูกกันโอ้บ่แม่นปลูกตะไคร้นี่สิให้มันใส่ดินหลายๆเนาะจ้ะเนาะพวกนี้พวกถั่วลันเตาดอกนี่นี่ถั่วลันเตา โอ้ถั่วลันเตาปลูกง่ายหลายจะเอาดิน เอาอันเม็ดมาเสียบเสียบลงดินก็ขึ้นเลย ไปแล้วนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้าหนูนึ่งข้าวเหนียวไว้ กับปันปิ้งตับไว้หนูสิปิ้งกินข้าวแลงก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า